อาวุโสนะครับท่านนายก อบต.โนนธาตุ นมัสการครับทุกท่านนะครับและก็ ท่านที่เข้าร่วมรับการอบรมทุกท่านนะครับ ผมพันตำรวจโทพิษณุรักษ์มูลทองกุลสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองสองห้อง ครับมาดำรงตำแหน่งที่หนองสองห้องนี้ ก็ สองปีแล้วนะครับสองปี บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นผมนะครับส่วนมากผม อยู่ชุดสืบสวนก็ไม่ไม่ค่อยแสดงตัวออกเท่าไหร่นะครับก็จะมาทำงานแบบเงียบๆนะครับก็ มาช่วยแก้ปัญหาในทุกๆด้านนะครับ ในเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดการป้องกันปราบปรามคดี อาชญากรรมทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ช่วย บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องนะครับของหนองสองห้อง ในช่วงระยะเวลาที่ได้อยู่หนองสองห้องก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ร่วมงานในทีมงานได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้ผลการปฏิบัติ ที่ออกมานั้น ได้รับคำชมเชยนะครับว่าอยู่ในขั้นที่น่าพอใจนะครับผมก็มีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปครับ ครับมาวันนี้ครับผม เป็นมวยแทนนะครับไม่ใช่มวยจริง จริงๆแล้วทาง อบต.นนทาได้เรียนเชิญท่านผู้กำกับมาพอดีท่านผู้กำกับติดภารกิจเนื่องจากทางภูธรจังหวัดจะมา ตรวจราชการนะครับแล้วก็มาบรรยาย ให้ความรู้ ก็เลยมาไม่ได้ก็ส่งให้ผมมาแทน ครับ ก็จะ นำเรียนเสนอพอพอประมาณนะครับเพราะ รู้สึกว่า เดี๋ยวพระคุณท่านก็จะขึ้นมาจริงๆแล้วผมมีเวลาบรรยายช่วงสิบโมงกว่านะครับ ผมเตรียมข้อมูลมา เยอะมากนะครับจากอยากจะให้ได้รับความรู้กันมากๆแต่ พอดีเวลามันตรงกันครับกาที่ของอบต.หนองสองห้องซึ่งผมก็ต้องไปบรรยายที่โน่นอีก ก็เลยขอเลื่อนเวลามาบรรยายที่นี่ก่อนคงใช้เวลาไม่มากนะครับใช้เวลาสั้นๆแต่เสียดายโอกาสที่อยากจะให้รู้ให้นำให้ให้รู้ว่า ภัยของยาเสพติดนั้นมีมากนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่ว่าจะ นำเรียนเสนอให้ได้ครบถ้วนนะครับถ้ามีโอกาส ต่อไปในข้างหน้านั้น ผมพร้อมที่จะมานำเรียนเสนอให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ ครับขออนุญาต ขอ เนื่องจากผมไม่ได้เตรียมด้านด้านเอกสารมานะครับผมเตรียม เป็น PowerPoint มาก็เลยต้องอาศัย ของ PowerPoint ในการบรรยายนะครับก็ขอเวลาแป๊บนึงครับ